สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้มากินขนมจีน วันนี้อากาศดีนะคะ ร้อนเหงื่อแตกอยู่ทุกคน ที่เราใส่เสื้อนี้เรา <laughs> ใส่เสื้อกล้ามค่ะทุกคนแล้วโป๊นิดหน่อยนะทุกคนเลยเอาใส่เสื้อแขนยาวเพีย ขนมจีนน้ำยาโคราชทุกคนอู้แดงแจ๋เลยทุกคน เผ็ดไปหน่อยแน่เลย มาค่ะ โอ้ยจะกินได้ไหมเนาะทุกคนปั่นเพลินไปหน่อยค่ะใส่พริกเพลินไปหน่อย ตีนไก่กับน่องไก่กับปีกไก่ค่ะ ลูกชายก็นั่งดูอยู่นี่แหละค่ะทุกคน นั่งดูหน้าแม่ กินไม่ได้หรอกลูกมันเผ็ด แตงกวาที่นี่ใหญ่มากทุกคน ใส่แตงกวาไปจักนิดตัดเผ็ดเนาะทุกคนเนาะ เสียดายไม่มีถั่วงอกไม่มีถั่วฝักยาวทุกคนผักโปรดเราถั่วฝักยาว ไม่ได้ไปร้านไทยค่ะตอนแรกว่าจะไปทำนู่นทำนี่ลืมเลยค่ะ บ่าย 3แล้ว อันนี้แหละดีดค่ะทุกคน นะ มีดลืม <laughs> ผักมีแหลดีด มะเขือ อันนี้ผักกาดสุไอผักอันนี้สวยๆทุกคน กุไอขึ้นช่าย กระเทียมป่าตอนใต้สวีเดนทุกคนไม่ใช่ <laughs> ที่ไหนก็มีเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่ตอนใต้สวีเดน <laughs> เนี่ยค่ะต้นสวยมากเลยทุกคน ลูกชายมาแล้วกินไม่ได้ลูก อันนี้ผักแม่มันเผ็ด รสชาติก็จะคล้ายคือกุ้ยช่ายเนาะทุกคนนะกุ้ยช่ายที่กินกับผัดไทยอะค่ะ หรือว่าผัดใส่ตับเนาะทุกคนนะผัดใส่ตับอร่อยมากเลย รสชาติเขาก็จะคล้ายๆกุ้ยช่าย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ แต่เราจะกินกับ เราดองค่ะดองเหมือนต้นหอมเลย มีอันนี้ด้วยค่ะ สะระแหน่ ผักชีลาวกว่าจะได้กินเนาะทุกคนเนาะทั้งทำทั้งโอ้ยเหนื่อยทำเสร็จหายหิวเลยทุกคนกว่าจะได้กิน เมนูน้ำยาก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ทำยากทุกคน มันทำง่ายแต่ว่ามันหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ มาค่ะกว่าจะได้กินอีกพูดมาก <laughs> ลูกชายก็นั่งดูอยู่ข้างๆ ไม่ถึงทุกคน ร้อน ทุกคนจะบอกรสชาติ เผ็ดเกินทุกคน เผ็ดเวอร์เวิงอลังการใส่พริก3 กรัม เดี๋ยวเราต้องไปปรุงใหม่ทุกคนต้องใส่กะทิอีกบอกตรงๆเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่ากินทีไรก็แซ่บเมื่อนั้น มันแซ่บอยู่ค่ะมันเผ็ดเกิน พริกตั้ง3 กรัมทุกคนตอนแรกว่าจะแบ่งพริกแกงไว้ลืมตัวค่ะ ปั่นเนื้อไก่ใส่ไปด้วยโอ้ย กระเทียมป่า ต้องขออภัยกินไม่ค่อยน่าอร่อยนะทุกคน ฟันไม่ค่อยดี อู้เผ็ดทุกคน เดี๋ยวต้องปรุงใหม่ค่ะใส่กะทิเพิ่ม มินฝรั่งมินตัว เราว่ามันก็ คล้ายๆกันทุกคน คล้ายๆกับสะระแหน่นะ หอมเหมือนกันค่ะ แซ่บค่ะเผ็ดมาก หนูกินไม่ได้หรอก นั่งน่าสงสารจังเลย หนูกินแล้ว กินแล้วครับผม โอ๊ย ต้องขออภัยไม่ค่อยได้พูดนะทุกคน เผ็ด เคี้ยวด้วยพูดด้วยยังไงไม่รู้เนาะทุกคนนะ บางทีเรากันไหมอ่ะ ไม่รู้ มาให้ป้าๆแม่ๆเห็นหน่อย โอ้ยเผ็ดมากทุกคนนะ เราขอตัวพักก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ